มะละกอ เก็บมาจากสวน นี่ อันนี้ฝานแล้ว สับแล้ว มะละกอ อันนี้คือเอาแค่นี้พอ เยอะอยู่นะ นี่ ตำส้มตำ นี่ขอเอาพริกแห้งฮะ อันนี้ซื้อพริกแห้งมาจากตลาดสิงห์บุรีนะ 10 บาท 10 บาท ถุงหนึ่ง บาทก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ตำ ครกพร้อม สากพร้อม กระเทียม ก็ใส่พริก ใส่พริก ใส่พริกประมาณนี้ ตำ ตำให้แหลกเลยนะ พริกกับกระเทียม แหลกพอแล้ว ดูดิ แหลกละเอียดเลย เสร็จแล้วก็เอามะละกอลงไป ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆ นะ ก็จะมีมะขามเปียก มีน้ำปลาร้า ก็มีมะนาว ผมคง เดี๋ยวผมใส่ลงไปเลยนะ มะนาวนี่ปลูกเองนะ ดังนั้นก็สามารถใส่ลงไปทั้งเปลือกได้เลยนะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวมีสารพิษนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่สารพิษ ไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะ จะเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยธรรมชาตินั่นแหละ แล้วก็มะขามเปียก น้ำปลาผมใส่ไปแล้ว ใส่น้ำปลาร้า พอแล้ว แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ผมตำเลยนะ ดูดิ อุ้ย นี่ คนให้เข้ากัน ตำแล้วนะฮะ เดี๋ยวตักใส่จานใส่ถ้วยนะ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เผ็ดไม่เผ็ดขนาดไหนไม่รู้อะ ขนาดครกยังปากบานเลยอะ นี่ฮะ โอ้โห ทานนะครับ